เรื่องยาวัคซีนนะคะ น้องหอมก็อยากจะขอพูดถึงนิดนึงนะคะ คนในบ้านน้องหอมนะคะ เราก็กะกันว่าเราจะไม่ฉีดยาวัคซีนแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ไมซุงค่านะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องหอมจะเตรียมตัวนะคะ ไปฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 ตุลาคมนะคะ 8 โมงเช้านะคะ วันเสาร์นะคะ น้องหอมจะไปฉีดวัคซีนนะคะวัคซีนการวัคซีนต้านทานโควิดนะคะยาต้านทานโควิดเนาะแล้วก็วันนี้น้องหอมจะไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็คือ ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่า มีความน่ากลัวก็กลัวด้วยนะคะ 50% แล้วก็อยากฉีดด้วยนะคะ คือกลัวก็กลัวนะคะ แล้วก็ฉีดก็อยากฉีดเนาะถ้าไม่ฉีดนะคะ ก็คือจะไม่ปลอดภัยเนาะถ้าฉีดก็คือกลัวนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ก็จำเป็นนะคะต้องฉีดนะคะ เพราะว่าทุกคนเขาไปฉีดกันหมดแล้วนะคะ และวันนี้นะคะน้องหอมกับแม่นะคะ เราจะไปกัน2คนนะคะ ก็ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปนะคะ ตอนนี้รอแม่แต่งตัวอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะพกไปนะคะ ก็ต้องใช้ บัตรประชาชนด้วยนะคะ ต้องพกบัตรประชาชนไปนะคะ เหมือนน้องหอมไหมนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้รูปมันจะแทบมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ดู ว่ารูปมันเริ่มจางแล้วนะคะ บัตรประชาชนของพม่านะคะนี้นะคะ ก็ต้องพกบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฉีดนะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ นั่นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่า เขาฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนที่โรงเรียนของในท่าเดื่อนะคะ โรงเรียนใหญ่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คือเขาบอกว่า8โมงนะคะ เริ่มจาก8โมงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง8โมงพอดีเลย แต่ว่าคือพอมานะคะคนเข้าแถวเยอะมากนะคะ แล้วก็ คนที่ได้ฉีดไปแล้วก็มีเยอะนะคะ แล้วก็คือเราเป็นคนสุดท้ายไปแล้วนะคะ ตอนนี้8ทั้งที่ได้8โมงเองนะคะ ดู เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ คนมาเยอะมาก นี่นะคะ ดูฝั่งนู้นก็มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนน้องหอมกับแม่นะคะ เราเข้าแถวฝั่งนี้นะคะ ก็ตากแดดไปนะคะ จนกว่าจะถึงคิวเรานะคะ ก็ ตอนนี้อยู่คนสุดท้ายนะคะ ดูนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องเรียงกันเป็นแถวนะคะ เข้าไปในโรงเรียนนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมาถึงเองนะคะ เขาบอกว่าเริ่มจาก8โมงนะคะ พอเรามาถึงก็คือคนที่ฉีดเลยก็มีเยอะมากแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ฉีดไหมนะคะ <laughs> ลุ้นกันตื่นเต้นนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้คิวเราแล้วนะคะ ใกล้ถึงเรื่อยๆนะคะ ตื่นเต้น ทีแรกว่าเรามาเป็นคนสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็คนที่ต่อแถวข้างหลังเราก็มีอีกเยอะนะคะ ก็โล่งใจไปนะคะ ทีแรกคิดว่าเราสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใกล้ถึงคิวแล้วนะคะ ใกล้เข้าประตูแล้ว ฉีดแล้วนะคะ ตอนนี้ไปฉีดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดู แดงนิดนึง แต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บจริง ๆนะคะ มีคนบอกว่า ถ้าเราไปฉีดแล้วนะคะ มันก็จะไม่เจ็บนะคะ ก็ไม่เจ็บจริง ๆ ด้วยนะคะ ทีแรกก็คิดว่าน่าจะเจ็บมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็มีแม่ก็ไปฉีดมาแล้วนะคะ ไปก็เหมือนกันไปอ่ะ ไปอ่ะไปโอ้เจ๊ ไปอะไรนะ นี่นะคะ ก็เพิ่งฉีดแล้วก็เพิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอสัก15 นาทีก็ได้นะคะ เผื่อว่าเราจะมีอาการคลื่นไส้หรือว่าปวดหัวเวียนหัวอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะถ้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นเราก็จะให้หมอดูเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอสัก10 นาทีก็แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปนะคะ คนเยอะมาก ฉีดเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดู เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว แต่ก็ไม่ 100% นะคะ <laughs> ก็ต้องรออีกหนึ่งเข็มนะคะ รออีกเข็มหนึ่งถึงจะได้ใบนะคะ วันนี้นะคะที่น้องหอมมาฉีดยานะคะ เรามาที่โรงเรียนใหญ่ในท่าเดื่อนะคะ ก็ เคยมี PFC นะคะ ก็บอกว่าอยากเห็นโรงเรียนนะคะ ก็เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเข้ามาสักครั้งนะคะ เพราะว่าที่ช่วงที่เขาปิดเทอมปิดโรงเรียนไว้นะคะ เขาก็จะล็อกกุญแจไว้นะคะ ก็ห้ามคนนอกเข้านะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสที่มาฉีดวัคซีนนะคะ ก็ได้มา ถ่ายให้พี่ๆได้เห็นกันเลยดีกว่านะคะ ก็ลักษณะของโรงเรียนใหญ่ในท่าเดื่อนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พื้นที่ก็กว้างนะคะ ก็ เยอะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ ตรงหลังคาสีแดงนะคะ ก็ตรงนั้นก็เป็นโรงเรียนหมดเลยนะคะ จะอยู่หลังต้นไม้นะคะ โรงเรียนนะคะ จุดที่กว้างๆตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สนามเล่นนะคะ ก็เล่นบอลเล่น สนามเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับโรงเรียนนะคะ ก็โรงเรียนของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นตึกชั้นเดียวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้โรงเรียนใหญ่สุดในท่าเดื่อนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนาะน้องหอมจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนมากนะคะ แล้วก็แม่รออยู่ที่มอไซค์นะคะ เพราะเรานั่งมอไซค์มานะคะ ก็เพื่อนๆที่คนในหมู่บ้านนะคะ ที่เขามาฉีดกันเขาก็กลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำไมถึงยังไม่ได้กลับ เพราะว่าเรามาคิวสุดท้ายนะคะ ก็เลยเพิ่งได้ฉีดนะคะ เราเพิ่งได้ฉีดเราก็เลยได้กลับเป็นคนสุดท้ายนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องหอมจะขอขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เอาละค่ะพี่ทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็กลับมาถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมานะคะ ก็ คือ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็กลับมาถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็คืออากาศจะร้อนไปนิดนึงนะคะเพิ่งกลับมาถึงนะคะ แล้วก็คือวันนี้นะคะที่ไปเนาะก็คือแบบมีคนเยอะมากนะคะ ก็ คือ มีคนเยอะมากนะคะ แล้วก็เรื่องยาวัคซีนนะคะ น้องหอมก็อยากจะขอพูดถึงนิดนึงนะคะ ก็ทีแรกนะคะ ก็คนในบ้านน้องหอมนะคะ เราก็กะกันว่าเราจะไม่ฉีดยาวัคซีนแล้วนะคะ และทีนี้ก็คือว่า เห็น ญาติเนาะก็คือญาติที่อยู่แม่สายหรือว่าท่าขี้เหล็กนะคะเขาก็บอกว่า ถ้ามีคนมาฉีดถ้าเขามาฉีดให้ก็ไปฉีดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราฉีดยาวัคซีนกั้นต้านทานไว้ก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะคะ ก็คือว่า วัคซีนนะคะที่นี่นะคะเขาฉีดฟรีนะคะ ฉีดฟรีทุกคนนะคะ แล้วก็แต่ว่าต้องเรียงตามคิวด้วยนะคะ แล้วก็คนในหมู่บ้านก็คือมีประมาณแบบ 100 กว่าหลังคาบ้านนะคะ แต่ว่ามีคนที่ไปใส่ชื่อไว้เนาะ ใส่ชื่อเพื่อที่จะฉีดยาวัคซีนนะคะ มีแค่ 30 กว่าคนเองนะคะ แล้วก็คือตอนที่เขามาเก็บรายชื่อนะคะ น้องหอมแล้วก็คนในบ้านนะคะ ก็ไม่มีใครไปใส่สักคนเลยนะคะ เนื่องจากที่ว่าเรากลัวนะคะ เราเคยเห็นในโซเชียลนะคะ ที่เขาโพสต์ลงกันนะคะ บางคนก็ไปฉีดยามาแล้วก็แบบมีอาการต่างๆนะคะ แล้วก็ไปฉีดยามาแล้วก็แบบทำให้สูญเสียในคนในครอบครัวด้วยนะคะ บางคนก็ไปฉีดยามาก็แบบมีอาการนู่นอาการนี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบเห็นในคลิปต่างๆนะคะ ก็บางคนก็ไปฉีดยามาก็คือสลบคาโต๊ะเลยก็มีนะคะ มันก็จึงทำให้เรานะคะ ก็จึงทำให้คนบ้านนอกแบบเราเนาะ ก็คือไม่กล้าไปฉีดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดเสี่ยงอันตรายนะคะ เราก็เลยแบบไม่ต้องไปฉีดก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะเราคิดกันเองนะคะ ก็ไม่ต้องไปฉีดก็ได้ เพราะว่าเห็นจากที่เราอยู่ดีๆอยู่แล้ว ถ้าเดี๋ยวไปฉีดมาเดี๋ยวถ้าเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ ใครจะรับผิดชอบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ความคิดของคนบ้านนอกนะคะ เราก็จะคิดกันแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเราอยู่บ้านนอก เราอยู่หมู่บ้านของเราอยู่แล้ว แล้วก็เราก็ไม่ได้ เราปิดหมู่บ้านไว้เนาะ ก็คนนอกเข้าห้ามคนในออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันก็ไม่อันตรายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ไปใส่ชื่อ ตอนที่เขามาเก็บรายชื่อนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปใส่ด้วยนะคะ ไม่ได้ไปใส่ชื่อนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มีญาติที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ที่เขาได้ฉีดแล้วเนาะ เขาก็บอกว่ามันไม่ได้อันตรายและมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บางคนที่เขาเป็นไปแบบตามในคลิปอย่างนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีโรคส่วนตัวเยอะ แล้วก็แบบในโรคเป็นโรคนู่นโรคนี่นะคะ แล้วก็แรงตัวเองแบบมันอาจจะเป็นเพราะว่ายาแรงเกินไป แล้วก็แรงของเราต้าน มันต้านไม่ได้ มันยังไงอะ มันฉีดแล้วมันก็อาจจะมีอาการต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันก็เลยคนที่เรา อย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ คนที่แบบเขาแรงไม่พอที่จะรับยาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยจึงทำให้คนเหล่านั้นเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็เลยญาติๆก็เลยบอกว่าถ้าเขามาเก็บรายชื่อ ถ้าเขามาฉีดให้ก็ฉีดไปเลยนะคะ บางคนบางที่นะคะ ก็คืออยากจะฉีดจนต้องไปซื้อแล้วก็ฉีดเลยอย่างเงี้ย แต่ที่เราเขามาเก็บรายชื่อฟรี แล้วก็เขาแค่มาฉีดให้ฟรีเองก็ฉีดไปเลย ไม่ต้องไปกลัวนะคะ เพราะว่าเราก็ยังอายุน้อยนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้มีโรคอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าฉีดไปมันก็ไม่เป็นไร เราต้านไว้ก่อนนะดีแล้วนะคะ ถ้าเราฉีดไปมันก็จะ ช่วย สมมุติว่าถ้าเราติดมานะคะ มันก็อาจจะลงไม่ถึงปอดหรืออะไรแบบประมาณนี้นะคะญาติๆก็บอกมานะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ก็อยากไปฉีดนะคะ ที่จริงอ่ะเขาเก็บรายชื่อนะคะ ไปเป็นเดือนเดือน 2 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งมาเริ่มฉีดเองนะคะ แล้วก็คือที่จริงอ่ะ คนในบ้านน้องหอมนะคะ เราไม่มีรายชื่อ เราไม่ได้ไปใส่รายชื่อสักคนนะคะ แต่ทำไมเราถึงฉีดได้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ที่เขามาฉีดให้เนาะก็คือว่า คนนอกหมู่บ้านนะคะ ที่เขาไปฉีดแล้วบางคนไม่มีรายชื่อ ไม่มีรายชื่อก็ฉีดได้อะไรเงี้ยขอแค่นำบัตรประชาชนไปด้วยก็ฉีดได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครมาสุดท้ายถ้ายาหมดก็คือจะไม่ได้ฉีดประมาณนั้นเองนะคะ ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็เลยประกาศว่าถ้าใครอยากฉีดนะคะ ก็ หมู่บ้านหนึ่งนะคะ ในหมู่บ้านของเรานะคะ ไปได้แค่ 35 คนนะคะ ก็ใน 35 นั้นนะคะ ก็มีรวมน้องหอมกับแม่นะคะ2คนนะคะคนในหมู่บ้านในบ้านเรานะคะ ก็มีแม่แล้วก็น้องหอมไปกันไปได้2คนนะคะ แล้วก็ ใน 35 คนนะคะ เราก็ได้ไปด้วยนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสแล้วก็ได้ไปฉีดยาวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ฉีดเข็มแรกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รออีกเข็มนึงถึงจะได้รับใบนะคะ ใบก็คือว่าอาจจะเป็นใบ แบบประมาณว่าเราได้ฉีดวัคซีนแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย เวลาเราจะไปต่างหมู่บ้านต่างประเทศอ๋อไม่ใช่ต่างที่ต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ สามารถที่จะไปได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ขอแค่เรามีใบรับรองว่าเราฉีดยาวัคซีนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ ก็จะแดงๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีอาการปวดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ บางคนก็ถามเพื่อนๆที่เราไปฉีดด้วยกันนะคะ ก็บางคนก็บอกว่ามือชานะคะ บางคนก็บอกว่ารู้สึกเวียนหัวอยากอ้วกบ้างอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวของน้องหอมนะคะ ก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่ก็รู้สึกหน่อยๆก็คือมือข้างนี้นะคะ มือที่เราฉีดมานะคะ มันก็จะรู้สึกว่า กำมือนะคะ มันก็จะกำแรงๆไม่ได้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าข้างนี้เราไม่ได้ฉีดยา มันก็ ปกตินะคะ แต่ข้างนี้ก็จะแบบชาๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบเป็นอะไรมากนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนที่เราไปฉีดเนาะเขาก็หมอนะคะ เขาก็จะเขียน อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น
ความดันสูงนั่นน่ะ
ความไข้ อะไรเขาตรวจตรงหน้าผากนะคะ
ความดันสูงความดันแก่งนั่นน่ะ
ก็ แล้วก็ ว่าเราเป็นไข้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แถวที่2ก็คือจะเป็นตรวจความดันนะคะว่า เราความดันสูงไหมแล้วก็อะไรเงี้ยมีแรงพอที่จะฉีดยาได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น้องหอมอยู่ที่ ข้างบน100ข้างล่าง80นะคะ แล้วก็ส่วนข้างล่าง99นี้น่าจะเป็น อะไรอะ <laughs> น่าจะเป็นเบอร์หรือเปล่านะคะ เบอร์ที่เราไปฉีดยาหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันดูเอานะคะ อ่านไม่ออก นะคะ ตัวอะไรบ้างไม่รู้นะคะ มีแต่หมอเท่านั้นที่จะรู้นะคะ ได้ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอเข็มที่ 2 นะคะ รอเข็มที่ 2 ก็ได้รับใบรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราอยากจะไปไหนก็โอเค ไปได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ ที่คนที่นี่เขาจะพูดกันว่าหลังจากที่เราฉีดยามานะคะ ก็ห้ามอาบน้ำห้ามโดนน้ำอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหมอไม่ได้พูดอะไรนะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าหมอยุ่งเกินไปก็เลยไม่ได้บอกก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ แต่ว่าคนที่เขาไปฉีดมานะคะ เขาก็ส่วนมากจะพูดกันแบบนั้นนะคะ ก็เลยแบบทำตามเขาดีกว่าเนาะก็ เราก็ไม่ได้รู้อะไรเพราะเรามาทีหลังนะคะ ก็เขาบอกว่าห้ามอาบน้ำห้ามโดนน้ำอะไรเนี่ยก็โอเคไม่โดน <laughs> แต่ถ้าไม่ให้อาบน้ำก็คงไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องอาบน้ำอีกทีนะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานมีคนหมู่บ้านอื่นนะคะ ที่ไปฉีดมา เขาบอกว่าไม่อาบน้ำเลยนะคะ เขาบอกว่า ห้ามโดนน้ำ 24 ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็โอ้โห มัน น่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเลยนะคะ ก็น่าจะไม่ได้เนาะ แต่ถ้าช่วงหลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนมานะคะ มันเขาห้ามโดนน้ำเราก็ไม่โดนก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าตอนเย็นก็คือต้องอาบน้ำ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์กันมานะคะ แต่ว่าหมอไม่ได้พูดอะไรนะคะ หรือเป็นเพราะหมอไม่ว่างหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นั่นเองนะคะ ก็อยากจะมาออกคลิปว่าน้องหอมได้ฉีดยาวัคซีนแล้วนะคะ แบบว่า อีกเข็มเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วอย่างเงี้ยก็ปลอดภัยแล้วอย่างนี้เนาะก็ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน เขตที่เสี่ยงอันตรายเงี้ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะ พ้นจากโควิดอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปหน้าของน้องหอมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอตัวไปล้างตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย